สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ ตัวไอรินเองนะคะ ก็ต้องขออนุญาตชาวราศีพิจิกทุกท่านนะ ในการหยิบไพ่แทนนะคะ ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชา เทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคตนะ เพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้นะคะ เอาละค่ะ ต้องบอกก่อนว่าการพยากรณ์ในครั้งนี้นะ เป็นการพยากรณ์พลังงานโดยภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นพลังงานโดยภาพรวม บางเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่มันเกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือว่ารับไปเป็นคำทำนายคำแนะนำนะคะ ให้คุณดำเนินชีวิตอยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควร หรือว่าในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับฉัน ก็ถือว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์เพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณนะ ไปดูพลังงานโดยภาพรวมนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สามสิบ พฤษภาคมนะคะ พลังงานโดยภาพรวมของคุณเป็นอย่างไรนะคะ การงานค่ะ การเงินนะคะ ความรักค่ะ ความรักของคนมีคู่ก่อนนะ คุณเป็นอย่างไรนะคะ คุณคิดอะไรอยู่นะคะ และคุณจะทำอะไรต่อไป คู่ของคุณค่ะ เป็นอย่างไร คิดอะไรอยู่ แล้วเขาจะทำอะไรต่อไปนะคะ โอเค อ่ะ ไปดูพลังงานภาพรวมนะคะ ภาพรวมเนี่ยหมายความว่าไม่ว่าจะโสดหรือไม่โสดเนี่ยเหมือนกันหมดนะ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ยเหมือนกับ ปรับตัวนะคะ ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ The Wheel of Fortune จะเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างฉับพลันนะคะ จริงๆเนี่ยส่วนตัวมองว่าแผ่นภาพนี้เป็นแผ่นภาพที่ดีนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ แต่บางท่านนะคะ อย่างแบบหนังสือบางตำราก็บอกว่าถ้าตอนนี้คุณกำลังแบบ เหมือนกับเจอปัญหาเจอทางตันนะคะ คุณจะมีทางออกแบบฉับพลันแบบเปลี่ยนแปลงไปที่มันดีขึ้นนะคะ แต่กลับกันถ้าตอนนี้คุณกำลังดีๆอยู่นะ สถานการณ์จะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแน่นอนนะ อ่า ก็ลองดูนะคะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้เรากำลัง ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีก็เชื่อมั่นว่าเออมันดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่ถ้าตอนนี้ใครกำลังที่แบบมีความสุขแฮปปี้อยู่ ก็ให้ระมัดระวังตัวนะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับเราก็เป็นไปได้เนาะ ต่อไปค่ะการงานค่ะ Seven of Pentacles นะคะ มองว่าการงานสิ่งที่คุณสะสมมาความดีความสามารถของคุณนะ จะค่อยๆเผยตัวเผย เขาเรียกว่าตอบแทนคุณนะคะ ทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆกลับไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าลูกค้านะ ที่คุณได้มีการติดต่อสื่อสาร ได้มีการพูดอะไรคุยไว้นะคะ มองว่า ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับไปนะคะ ถ้าคุณบริการเขาดูแลเขาอย่างดีนะ เขาจะเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ควรจะทำธุรกิจด้วย คุณเป็นคนที่เขาอยากจะไว้เนื้อเชื่อใจ มองว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ในเรื่องของการงาน หยิบเพิ่มในเรื่องของการงาน ให้ระมัดระวังนะคะ การช่วยเหลือคนอื่นนะ ให้คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเนี่ยอาจจะต้องเดือดร้อนได้นะคะ มองว่าจริงๆมันไม่ถึงกับเดือดร้อนหรอกนะ แต่ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยช่วยเหลือคุณนะคะ หกเหรียญนะ Six of Pentacles นะคะ อาจจะแบบมาขอคำแนะนำในเรื่องของงานนะคะ คุณก็จะต้องแบบ เหมือนกับใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่แบบ อาจจะต้องไม่ถึงกับเหนื่อยหรอกนะ อาจจะแบบ ต้องไป ให้ความช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มองแบบนั้นนะ ต่อไปในเรื่องของการเงินค่ะ ขอขยายเพิ่มเติมหน่อย การเงินมองว่าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรในการจับจ่ายใช้สอยหรอกนะคะ King of Wands นะ มองว่าเป็นแผนภาพที่ ก็ใช้ไปได้นะ มีเงินก็ใช้อะ แต่แบบไม่ได้มีความเดือดร้อน ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องกังวลนะคะ เปิดเพิ่มก็ได้ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ก็คือก็มีใช้นะ ก็เป็นคนที่แบบมีเงินอยู่แล้ว ช่วงนี้ก็จับจ่ายใช้สอยได้ตามที่อยากจะใช้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอะไร ค่อนข้างที่จะ ออยู่ อยู่ดีแบบอยากใช้อะไรก็ใช้ด้วยซ้ำนะคะ มีอำนาจในการตัดสินใจในการใช้เงินนั่นเองเนาะ ต่อไปไปดูพลังงานความรักของคนมีคู่ค่ะ Page of Swords ค่ะ เด็ก ถือดาบนะคะ มองว่าเป็นความรักที่แบบ เจ้าแม่แสนงอนกันนิดนึงนะคะ แบบดูดื้อๆ ดูแบบพูดอะไรไปก็ไม่ถึงกับทะเลาะนะ แต่ไม่ค่อยจะยอมกันเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ก็มีเรื่องมีประเด็นขึ้นมาบ้างนะ อาจจะมาจากตัวคุณค่ะ ที่คุณช่วงนี้คุณดูขี้หึง คุณดูหึงหวงไม่มีเหตุผลเช็คโทรศัพท์เขามากเกินไปหรือเปล่า ทำให้เขารู้สึกแบบอึดอัดใจมากจนเกินไปหรือเปล่านะคะ Four of Pentacles ค่ะ ยังไงก็ให้พื้นที่สเปซเขานิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้เขาดูแบบ เริ่มแบบ อืม คุณจะอะไรกับฉันนักหนานะคะ King of Swords เขาคู่ของคุณเนี่ยเขาเริ่มที่จะรู้สึกว่าคุณจับผิดเขาคุณระแวงเขาแล้วนะ เขาเริ่มแบบ จะเอาจริงกับคุณแล้วนะ ถ้าคุณแบบไป ตื้อเขามากๆ ไปเช็คเขามากๆนะคะ ระวังเอานะ สิ่งที่เขาคิดค่ะ Queen of Pentacles มองว่าตอนนี้ เขาโฟกัสงานอ่ะ เขาโฟกัสงาน เขาอยากที่จะจริงจังกับงาน อยากจะทำงาน อยากจะ make money นะคะ อยากที่จะ ทำเงินก่อนน่ะ เออ อะไรที่แบบ มันได้เงินหรือ อะไรที่แบบทำให้คุณสองคนดีขึ้นนะคะ มองว่าเขาจะโฟกัสตรงนั้นน่ะ ไม่ได้แบบไป ไป ไป เขาเรียกว่าไม่ได้ไปมีใครที่ไหนหรอกนะคะ เพียงแค่อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของงานเท่านั้นเองนะ สิ่งที่เขาเป็นนะคะ สิ่งที่เขาคิดตอนนี้นะ สิ่งที่คุณคิดอ่ะ คุณแบบรู้สึกว่า อืม เขาแบบ ไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าไหร่อ่ะ อืม เขาแบบ คุณเหมือนแบบอยาก อยากที่จะให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอ่ะ เออ แต่เหมือนเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ เหมือนเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะ ดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขามองว่าเขาจะโกรธคุณด้วยซ้ำ เขาจะโกรธคุณ เขาจะไม่พอใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรมากระทบจิตใจเขาแล้วทำให้เขาแบบ หัวร้อนนะนะ ทำให้เขาแบบมาคุยกับคุณว่าแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ ไม่ได้นะ จะมาทำอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะ เพราะมองว่าคุณน่ะ จะแบบ อ่า เหมือนกับ อ่อนโยนกับเขาอ่ะ เออ แผ่นภาพนี้นะคะ มองว่าความรักของคุณก็จะกลับมาหอมหวาน คุณจะทำให้แบบมันดีขึ้น เหมือนคุณจะให้คำมั่นสัญญา อ่ะ งั้นกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ได้ เออ คือแบบ คุณจะรู้แล้วว่าคุณจะต้องทำยังไงกับเขาอ่ะ เพราะเขาจริงจังแล้วไง เขาโกรธแล้ว อันนี้คือเขานะ เขาโกรธแล้วนะคะ The Tower หัวร้อนไม่ไหวแล้ว จะอะไรกับเขานักหนาประมาณนี้นะ อืม เขาแบบ ไม่ค่อยพอใจคุณแล้ว คุณก็เลยเหมือนกับจะซอฟลงมา โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับไปรักกันเหมือนเดิมนะ ก็กลับไปดูแลเขานะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ <laughs> ต้องลดความหึงความหวง หรือลดแบบการเช็ค ลดปัญหา ลดการถามที่แบบทำให้เขาอึดอัดใจลงไปนิดนึงนะคะ อย่าดื้ออย่าซนนะจ๊ะ เป็นเด็กดีนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูพลังงานความรักของคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดเป็นยังไงเอ่ย คิดอะไรอยู่แล้วจะทำอะไรต่อไปค่ะ โอ้โห คนโสด ถ้าโสดแบบมีคนคุยเนี่ย คือเหมือนคุณ รู้สึกกังวลกับความรักครั้งนี้มากเลยนะ คุณดูไม่มั่นใจกับความรักในครั้งนี้ว่ามันจะไปต่อได้ยังไงนะคะ โสดแบบไม่ยังไม่ได้มีสถานะอ่ะเออโสดแบบมีคนคุยนะคะ มองว่าคุณดูแบบ โอ้โห เหมือนเจ็บปางตายเลยครั้งนี้ เหมือนโดนเขา ทำอะไรบางอย่างที่แบบ ทำให้คุณรู้สึกกระอักกระอ่วน แล้วก็อยากจบความสัมพันธ์ใช่ไหม มองว่าสุดท้ายคุณจะยอมเดินออกมานะคะ มารักตัวเอง หรืออีกนัยยะหนึ่งผ่านภาพนี้ก็คือ คือรักจนยอมทุกอย่างอ่ะ เออ มีสองอย่างอ่ะ มองว่าคุณแบบรักจน ยอมอะไรก็ได้นะคะ แต่มองว่าคุณเป็นคนฉลาดนะ คุณจะฉลาดเลือก คุณจะ คุณจะออกมานะคะ ถ้า ถ้าสมมติว่าคุณเจอความรัก ที่แบบ ทำให้คุณเศร้าขนาดเนี้ย มันมีทางออกนะคะ แค่ตอนนี้คุณยังนึกไม่ออกเท่านั้นเองว่าคุณจะทำยังไงต่อนะ อ่ะ ไปดูพลังงานนะคะ ว่าแผ่นภาพพระพิฆเนศนะ อยากบอกอยากเตือนอะไรกับชาวราศีพิจิกนะคะ Positive Outlook ค่ะ แล้วก็ Priority นะคะ แผ่นภาพนี้กำลังจะบอกคุณว่าช่วงนี้คุณอาจจะมองโลกนะคะ ในด้านที่แบบ ด้านเฉพาะมุมของคุณมากจนเกินไปนะคะ แผ่นภาพนี้อยากจะบอกให้คุณเนี่ยมองหลายๆมุมนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าจะแบบ แย่เสมอไปนะคะ คุณอาจจะมีอดีตที่ไม่ดีแล้วแบบจะกลัวว่าแฟนของคุณคนนี้จะทำอะไรแบบนั้นอีกหรือเปล่านะคะ สิ่งต่างๆอยากให้คุณมองโลกตามความเป็นจริง แล้วก็มองโลกในด้านบวกนะคะ มองว่าตอนนี้คุณแบบกังวลใจเกินเหตุไปหรือเปล่านะ ไม่ได้มีเรื่องร้ายแรงเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ให้มองหลายๆมุมมองต่างๆมุมนะ มองในมุมของเขาว่าบางครั้งเขาก็อยากได้พื้นที่สเปซส่วนตัว บางครั้งเขาก็ต้องแบบไปโฟกัสกับงานเพื่ออนาคตของคุณกับเขานะคะ ให้เวลาเขาแบบปรับตัวนิดนึงนะ ถ้าไม่พอใจโกรธตรงไหนนะ ก็แบบเหมือนบอกเขาว่าเออเธอปรับให้ฉันหน่อยได้ไหมนะ ค่อยๆคุยกันนะคะ อย่าไปแบบ เหมือนไป สั่งการเขาไปบอกให้เขาเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นเยอะจนเขาแบบ ไม่เป็นตัวเองนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะ แผ่นนี้ค่ะ priority แผ่นภาพนี้อยากจะบอกให้คุณจัดลำดับความสำคัญนะคะ ใช้เวลาอย่างรู้คุณค่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันจะเอื้อกับความฝันของคุณนะคะ กับความสุขของคุณอะไรที่มันไม่ดีมันไม่ใช่ ก็ปล่อยมันไปอย่าไปเสียเวลากับมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่แบบมีคนคุยนะคะ คนโสดแต่มีคนคุยนะ ประมาณนั้นนะคะอ่ะขอดูหน่อยลืมบอกว่าคนโสดสนิทจะมีคนเข้ามาหรือเปล่า ว้าว มีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาทำให้คุณกระชุ่มกระชวยนะคะสำหรับคนโสดสนิทนะ แบ่งเป็นสามเลเวลนะคะ คนมีคู่แล้วที่แบบเป็นแฟนกันออกหน้าออกตัวกับอีกอันนึงสถานะแบบยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็อันนี้คือโสดสนิทเลยไม่มีคนคุยนะจ๊ะ ก็เป็นพลังงานภาพรวมทั้งหมดนะคะของชาวราศีพิจิกนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์นะ อะไรที่ตรงหรือไม่ตรงนะคะ ก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่ไอรินลงคลิปวิดีโอใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะ ขอให้คุณมีสติในการดำเนินชีวิตนะคะ มีความรักที่สุขสมหวังนะ แล้วก็ผ่านเรื่องท้าทายต่างๆไปได้ ห่างไกลจากโควิดนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ